กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนชาวช่องยูทูบ kanyakorn 29 ค่ะ วันนี้หิมะตกพี่น้อง ยายกรก็เลยเอาภาพจากมุมสูงของบ้านมาฝากนะคะ ตอนเวลานี้ก็ต้นไม้หัวหงอกค่ะ นี่นะคะ ธรรมชาติของที่นี่ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้อยู่มุมสูงของบ้านไปแล้วจ้า กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ พามาย่างตะลุยกับความหนาวนะคะ วันนี้ติดลบ 3 องศาค่ะ ไม่เท่าไหร่ น้ำในห้วยยังบ่เป็นน้ำแข็งจ้ะ แต่ว่านี่ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง สุดยอดอยู่ โอ้ย มื้อนี้ถนนหนทางเขาเจ้าปิดนะคะ ปิดหมดทุกเส้นทุกสาย พ่อบ้านไปทำงานไม่ได้นะคะ เพราะเขาประท้วงกันค่ะ ชาวนาเขาประท้วงนะคะ เขาเลยปิดถนน เมื่อไปไม่ได้ยายกรก็เลยให้พ่อบ้านพาขี่รถมาหาเลาะเล่นพี่น้อง เลาะเล่น เลาะก็บ่เลาะซื่อๆ เด้ หิมะหนาวๆ นี่ มาเบิ่งเห็ดนำขอนไม้นำ มาเบิ่งนำเห็ด เห็ดนำขอนไม้นำพี่น้อง นี่ขอนนี่แต่เก่าเคยเกิด พี่น้อง มาเดินป่าหิมะ ในวันหนาวๆ เช่นนี้ค่ะ หนาวได้ใจ หนาวได้ใจ เดินลุยป่าหิมะ ว่ายน้ำได้ค่ะ อ๋อ พี่น้อง ออกกำลังกายไปนำ ย่างชมหิมะไปนำ หนาวไปพร้อม โอ้ย คักขนาด คักขนาด ทั้งหนาว โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ไปค่ะ ค่ะพี่น้อง เห็ดหูหนูกับหิมะค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่พี่น้อง นะคะเนาะ โอ้ย อู้ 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 อ่ะ เอาเพิ่นไว้นี่ละจ้า เห็ดหูหนูกับหิมะ สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไปค่ะ กี่ฝาวะพี่น้อง แต่มาดูที่นี้ ตรงนี้มีอะไร นี่ค่ะ น้องเห็ดค่ะ เป็นน้ำแข็งหมด ว้าว น้องเห็ดเป็นน้ำแข็งจ้า โอ้ มันสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวนะ ชึด ว้าว ไปแล้ว ดูอีกกอหนึ่งสิ ดูอีกกอนี้ค่ะ อ่ะ <laughs> มันมาเล่นกับน้ำแข็งดูสิ ชึด จมหมดเลย โอ้ย ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ขอนนี้เมื่อก่อนเคยเกิด ยายกรเคยเอา แต่อันนี้บ่เห็นนะคะ ขอนเห็ดค่ะ ขอนเห็ดหิมะท่วมหมดเลยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเจอเห็ดแล้วก็เก็บนะคะ สงสัยหน้ากล้องยายกรมัวติพี่น้องนี่ เอาหน้ากล้องมัว <coughs> ประมาณนี้จ้ะ พี่น้องเอ้ย มันสุดยอดแล้วเด้อพี่น้อง ป่าเห็ดยามนี้บ่มีเห็ดค่ะ แต่ว่าคันเห็นก็บ่เก็บดอกนะคะ ให้เพิ่นละลายจึงมาเอาเนาะค่ะ ถ้าเห็นก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ กะว่าน้ำแข็งเขาละลายไปแล้วค่อยมาเก็บเอาน่ะแม่ อุ้ย เห็ดหูหนูงามอยู่พี่น้อง พุ้นค่ะ เอาไปเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆ จากทุ่งหญ้าเขียวขจีนะคะ กลายเป็นทุ่งหญ้าที่ขาวนะคะ สวยงามนะคะ ขาวโผล่ไปด้วยหิมะเจ้าค่ะ อย่างนี้ก็สวยนะคะ สวยอีกแบบค่ะเพื่อนๆ อ่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ อ่ะ ไปค่ะ ค่ะพี่น้อง โซนนี้ก็สวยงามค่ะ สวยงามอีกแบบนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะเพื่อนๆ เดินอยู่บนถนนที่หนาวเหน็บค่ะ อ่ะ ไปดูโซนอื่นต่อไปค่ะ โซนนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆ ดูบรรยากาศตอนนี้ค่ะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ค่อยเดิน ตรงนี้มันรื่นค่ะ อ๋อ พี่น้อง เอาไปกันค่ะ ดอกไม้หิมะค่ะ ดอกไม้หิมะสะบัดตัวไปตามลมค่ะ ว้าว ไปแล้วจ้า